สวัสดีค่ะพี่น้องปองโกและพี่น้องปองปายมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กำนันเลาะฟังลำสตอรี่คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะช่วงเนาะค่ะข่าวสารวงการหมอลำบ้านเฮาพี่น้องค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเอาข่าวข่าวของนางเอกบาสเนาะค่ะคำผุนร่วมมิตรเนาะค่ะนางเอกบาส ปัทมนันท์มาฝากพี่ตอนน้องเนาะค่ะซึ่งหลายคนก็ทักถามเนาะค่ะหลังไมค์เขามาถามว่าแม่กำนันชี้แจงแน่ประเด็นเนาะค่ะที่นางเอกบาสลงจากคำผุนร่วมมิตรเนาะค่ะเพิ่นเป็นหยังคือลงเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้เป็นหัวหน้าตีหรือจั่งใดเนาะค่ะมื้อนี้แม่กำนันก็เลยไปนำหาข่าวข่าวเนาะค่ะมาฝากพี่ต้อนน้องค่ะพี่น้องค่ะสำหรับประเด็นเนาะค่ะที่ถามกันเข้ามาว่านางเอกบาสเนาะค่ะบ่ได้เป็นผู้บริหารวงบ่บ่ได้เป็นหัวหน้าบ่เนาะค่ะซึ่งนางเอกบาสก็ออกมาชี้แจงเนาะค่ะว่าเพิ่นเป็นเนาะค่ะหัวหน้าเนาะค่ะเป็นหัวหน้าในส่วนที่รับผิดชอบเนาะค่ะก็คือการร้องการรำเนาะค่ะส่วนผู้บริหารวงเนาะค่ะก็จะเป็นคุณพ่อเนาะค่ะแล้วก็คุณลุงซึ่งธุรกิจเนาะค่ะหรือว่าวงหมอลำคำผุนร่วมมิตรเนาะค่ะเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะพี่น้องซึ่งตอนนี้ก็มีบอสเนาะค่ะขึ้นมาเนาะค่ะก็เป็นบอสดีมเนาะค่ะและบอสโจเนาะค่ะแล้วก็พี่บาสเนาะค่ะกับพี่เดียเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นผู้บริหารคือกันพี่น้องในของแต่ละส่วนเนาะค่ะซึ่งพี่บาสก็ได้ชี้แจงออกมาประมาณนี้เนาะค่ะว่ายังเป็นหัวหน้าเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าที่ลงก็เพราะว่าสาเหตุหยังในการลงสาเหตุในการลงหลักๆก็คือเรื่องสุขภาพค่ะพี่น้องพี่บาสเพิ่นบ่ค่อยสำบายเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างที่เฮารู้เนาะค่ะก็คือพี่บาสเนาะค่ะเพิ่นเอ่อประมาณว่าแต่งงานมาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ทันได้มีทายาทเนาะพี่น้องเพิ่นก็พักแต่ว่าช่วงพักนี่ก็คือสามารถเนาะค่ะทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะหรือเพิ่นสิเปิดธุรกิจใหญ่เนาะค่ะแล้วก็รับงานรับเชิญร้องเพลงต่างๆเนาะค่ะตามงานต่างๆก็ตามที่เพิ่นเห็นสมควรเนาะค่ะแล้วก็กลับไปอยู่กับแม่เนาะค่ะซึ่งแม่แล้วก็ครอบครัวบ่ใครมีผู้อยู่นำเนาะค่ะอย่างแม่นวลเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้องก็อยู่กับน้อง บี เอ็ม ค่ะซึ่งน้อง บี เอ็ม เนาะค่ะก็บ่ได้เป็นลูกพี่บาสเด้อค่ะเป็นน้องสาวนะคะคนสุดท้องของพี่บาสเนาะค่ะซึ่งเป็นลูกของแม่นวลเนาะค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คนถามเข้ามาหลายเอ้าพี่บาสบ่ทันได้มีลูกติบาส ปัทมานันท์ยังบ่ทันได้ได้ลูกเด้อค่ะพี่น้องค่ะซึ่งน้อง บี เอ็ม ก็คือน้องสาวเนาะค่ะของพี่บาสแท้ๆเนาะค่ะถามว่าอยู่เบื้องหลังเบื้องแง่งเบื้องหลังบ่ก็คืออยู่เบื้องหลังค่ะช่วงซึ่งพี่บาสบอกว่าพี่บาสล่ำมาโดนแล้วเนาะค่ะซึ่งก็อยากเปิดโอกาสให้น้องๆคนรุ่นใหม่ขึ้นมาสานต่อเจตนารมณ์เนาะพี่น้องซึ่งก็บ่แน่ค่ะพี่อาร์ตพี่บาส ออกมาเนาะค่ะ ออกมาพักแล้วก็กลับไปบ่แน่พี่บาสอาจจะไปขึ้นเป็นแม่พญาก็ได้พี่น้องสำหรับนี้เนาะค่ะก็มีบางช่วงบางตอนเนาะค่ะพี่บาสออกมาชี้แจงประเด็นเนาะค่ะให้พี่ให้น้องฟัง ไปชมกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กำนันเลาะฟังลำสตอรี่ในเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปข่าวสารสาระดีๆวงการหมอลำเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปชมกันเลยค่ะ
มาพี่เดียวใกล้ๆกัน
เอ้ยล่ะเพิ่นเห็นอยู่ดอก
เออมันเห็นอยู่ดอก เขาเรื่องกันเลยนะคะอาจจะอ่านคอมเมนต์
ครับเออเอาขออนุญาตบ่อ่านคอมเมนต์เออครับ
ขออนุญาตว่าอ่านคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ
เออเฮาสิเว้าเว้าเป็นหัวข้อไปเลย
คือแบบ ขอสิบอกเป็นหัวขอไปเลยนะคะสาเหตุที่หนึ่ง
เดี๋ยวเอาประเด็นแรก
เอาผู้ใดสิบอกก่อนมาปอเป็นโป่งดู
บ่แม่นเดี๋ยวความหมายเฮาสิบอกประเด็นหมายความว่าประเด็นแรก เฮาเฮาบ่ทันได้เว้าถึงสาเหตุหลักว่าคือออกแต่ว่า อ่าหลายคนถามมามากๆว่า เจ้าเป็นหัวหน้าเจ้าคือลงนี่คือประเด็นหลักที่คนอยากรู้
อ่าอัน อันนี้คือประเด็นหลัก
อืม
อ่าหลายคน <coughs> คำถามที่ถกเถียงกันมาหลายหรือว่าทักบาทเข้ามาหรือว่าอยู่อ่าในเพจต่างๆใน
อืม
TikTok หรือว่าอะไรต่างๆถามว่า คิดว่าเราเป็นหัวหน้าวง เราเป็นหยังคือออก อันที่จริงแล้ว บาสก็เป็นหัวหน้าวงนั่นแหละค่ะบาสเป็นหัวหน้าวง
แต่ก่อน
นะคะเป็นหัวหน้าวง และทีนี้นะคะคุณลุงกับคุณพ่อก็ยังบริหารร่วมกันอยู่นะคะ และทีนี้บาสก็ถือว่าอ่าบาสก็ อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหลังแต่ว่าไม่ได้แสดงออกว่าเออฉันเป็นหัวหน้านะหรือว่าอะไรนะนะคะที่จริงเราก็เป็นหัวหน้าร่วมกันนั่นแหละค่ะพี่น้องแต่ว่าบัสไม่ได้บริหารมันจะเป็นคนละส่วน มันจะเป็นคนละส่วนแล้วมันก็จะมีน้องดีมกับน้องโจเนาะที่บริหารอีกส่วนหนึ่ง
มันขึ้นมาเป็นบอสแล้ว
เพื่อนกลับขึ้นมาเป็นบอสมีบอสดีมบอสโจขึ้นมาบริหารอีก
อืม
อีกอีกฝ่ายอันนั้นก็คือบริหารเด็กๆบริหารเงินหรือบริหารอะไรนะคะส่วนน้อง
อืมผู้จ่ายเงินนั่นล่ะ
แม่ค่ะส่วนน้องบ้านนี่ก็สิอ่ารับหน้าที่ อ่าดูในในเรื่องล่ำเรื่องอย่างเนาะการแสดง
อืม
อะไรต่างๆนะคะบ้านจะเป็นหัวหน้าวงนั่นแหละค่ะเพราะว่ามันก็ยังมีร่วมกันอยู่คุณพ่อกับคุณลุงนะคะมันก็เป็นอ่าธุรกิจครอบครัว นะคะมันเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ หลายคนถกมาว่าเอาเพิ่นเป็นหัวหน้าบ่แม่นบ่แม่นค่ะบัดบัดในนามบัดบัดก็เป็นหัวหน้านั่นแหละค่ะ
ในนามเฉย
นะคะในนามนะคะหัวหน้าในนามแต่ว่าบัดบ่ได้บริหาร
ๆอืม
บัดบ่ได้เข้าไปบริหาร
อืม
บัดทำหน้า